ครับสวัสดีครับโรงเรียนระโนดวิทยา เป็นโรงเรียนที่มีความสำคัญ ทางด้านทิศเหนือของจังหวัดสงขลา กับผมนายไกรนรากล่อมสุข มีรองผู้อำนวยการ3ท่าน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนระโนดวิทยา โรงเรียนระโนดวิทยานั้นเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ มีอายุ 82 ปีในปีการศึกษา 2564 นี้นะครับ ฉะนั้นผม มีนโยบายและก็ความคิดที่จะ พัฒนาคุณภาพโรงเรียนนี้ ให้เป็นโรงเรียนที่เป็นความหวังของชาวระโนด และก็เป็นโรงเรียนที่ดี อำเภอใกล้เคียงก็นิยมมาเรียนกันจำนวนมาก ฉะนั้นเรื่องของ ความดีของลูกนักเรียน เป็นตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ดั่งคำอัตลักษณ์ของโรงเรียนระโนดวิทยาว่ารู้คิดรู้ควรรู้คุณ ทีนี้เราผ่านการ ให้นักเรียนเป็นคนดีนั้นมีหลายโครงการหลายกิจกรรม นอกจากกิจกรรมในหลักสูตรแล้วยังมีกิจกรรมที่เรามีโครงการพิเศษ ที่จะให้นักเรียนเป็นคนดีมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นยกตัวอย่าง โครงการวันธรรมวสาปนะ วันพระและนิมนต์พระมาให้ ลูกนักเรียนได้ปฏิบัติธรรม เรามีโครงการยุวสานพิธีกรเพื่อสร้าง นักเรียนให้เป็นพิธีกร สืบสานสืบทอดสืบต่อ คนข้าสมุทรทิ้งพระ เพื่อให้ไปเป็น เครือข่ายเป็นพิธีกร ประจำงานพิธีใน วัดวาอารามในอำเภอระโนดได้ นอกจากนี้เรายังมีโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับให้นักเรียนเป็นคนดี โดยดูได้สัญลักษณ์ของการเชิดชูเข็ม โดยเฉพาะนักเรียนที่เป็นคนดี เราจะมีเข็มมอบให้คือเข็มพระพิฆเนศ เรียกว่าเรามีเข็มเงิน และจะทำไงให้นักเรียนนั้นเป็นคนดีมากยิ่งขึ้นก็คือการมอบเข็มทอง นี่คือสัญลักษณ์ของความให้นักเรียนเป็นคนดี นอกจากนี้เรายังมี นโยบายโครงการกิจกรรมที่จะ สร้างสรรค์ผ่านให้นักเรียนเป็นคนดีในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในหลักสูตร อีกมากมาย ไม่ว่าคุณลักษณ์อันพึงประสงค์นะครับอย่างเช่นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นมีความหลากหลายมากในโรงเรียนโนวิทยามีหลายกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างเติมแต่งให้นักเรียนเป็นคนดีมากยิ่งขึ้น เช่นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมยุวกาชาด ล้วนกิจกรรมเหล่านี้เป็นการเสริมเพิ่มเติมแต่งให้ลูกเรียนเป็นคนดีมากยิ่งขึ้น นั่นคือการปลูกฝังคุณงามความดี นอกจากนี้นักเรียนที่มาแต่เช้า มาโรงเรียนตั้งแต่ 7.30 น.นั้น เรามีโครงการโรงเรียนสวยด้วยมือเรา เพื่อให้นักเรียนได้มี ความรู้สึกว่าคือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่นักเรียนต้องช่วยกันดูแล เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณงามความดีให้กับลูกเรียนเช่นเดียวกัน อีกตัวหนึ่งครับก็คือนโยบายนักเรียนเก่งครับ เรามีครู ที่มีความเชี่ยวชาญ และก็มีทุกครบทุกสาขาอาชีพ ที่จะปลูกฝังให้นักเรียนมีความเก่ง ให้เก่งมีความหลากหลาย ไม่ว่าด้านดนตรีเราพยายามเน้นดนตรีสากล วงโยธวาทิต ดนตรีไทย ศิลปะให้ก็มีการจัดการเรียนรู้เรื่องของศิลปะนาฏศิลป์ นอกจากนี้เรื่องกีฬา ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของเรียนโนวิทยา ด้วยพื้นที่ 111 ไร่ และมีแอเรียมีสถานที่ที่มีความพร้อมสูง เรามีสนามฟุตบอลที่มีมาตรฐาน เคียงคู่กับสนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา นอกจากนี้ยังมีสนามฟุตซอล มีโดม และผมพยายามที่จะสร้างสนามวอลเลย์บอลชายหาดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริม เพื่อให้นักเรียนเกิดความเก่งความสามารถทางด้านเชิงกีฬา เพื่อเป็นความหวังของชาวระโนดว่า เราจะส่งเสริมเรื่องกีฬานี้ให้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะเราจะเปิดห้องเรียนโครงการพิเศษ ห้องเรียนกีฬาขึ้นมาระดับม.ต้น1ห้องก่อน หลังจากนั้นจะขยายไปสู่นักเรียนม.ปลาย แต่ขณะนี้เรากำลังทำฟุตบอล ซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนใจเรื่องของฟุตบอลเป็นจำนวนมากนะครับ ก็คือว่าขณะนี้ ดำเนินการสร้างทีมฟุตบอลตั้งแต่ U14 U16 และพยายามที่จะเป็นลีก ฟุตบอลมัธยมศึกษามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับนโยบายนะครับก็คือว่าด้านความสุขของลูกนักเรียน ความสุขลูกเรียนนั้นก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ผมเน้นย้ำ ว่าเมื่อนักเรียนอยู่ที่นี่แล้วทุกคนต้องอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเสมอหน้า เช่น โครงการที่จะตอบสนองความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เป็นอย่างดี ก็คือขณะนี้ก็คือเรามีโครงการท้องอิ่มสมองใส นักเรียนที่มีความยากลำบากก็มาเรียนที่นี่ได้ เราให้คูปองให้ทานอาหารฟรี วันหนึ่ง25 บาท ซึ่งขณะนี้ดูแลจำนวน 66 คนด้วยกัน ตลอดภาคเรียนและก็ตลอดจนที่จะจบการศึกษาภาคบังคับม.3 และก็ม.6 เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เรื่องของความสุขของลูกนักเรียน โครงการเพื่อนเยี่ยมเพื่อน เมื่อลูกนักเรียนป่วย เราจะมีเพื่อนนักเรียน และก็คุณครูรวมทั้งตัวผมเองด้วย มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมนักเรียนป่วยที่โรงพยาบาล และก็มอบเงินปัจจัยพื้นฐานจำนวน 500 บาท เป็นการดูแลเมื่อนักเรียนป่วยได้มีขวัญกำลังใจ และขณะเดียวกันผู้ปกครองเองก็มีความ ไม่สามารถหารายได้ในช่วงระหว่างที่ว่านักเรียนป่วยมาเฝ้าค่าย อันนี้คือเป็นโครงการอีกการหนึ่งที่ว่าโครงการเพื่อนเยี่ยมเพื่อน เพื่อนักเรียนมีความสุขอยู่ที่นี่รับการดูแลอย่างดีทุกอย่าง รวมทั้งเรื่องของการสร้างอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้ร่มรื่นสวยงาม สะอาด และก็นักเรียนได้รับพักผ่อนมีสถานที่ออกอลังกายแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ครบครัน นี้เรียกว่าเรื่องของการนักเรียนอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะครับ